เมนูห่อผักค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าครัวง่ายๆสไตล์ยายน้องนะคะ ว้าว ผักสลัดของโปรดยายน้องมาแล้วค่ะ วันนี้ยายน้องเป็นเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็หมูสามชั้น ตอนแรกว่าจะใช้เป็น ปลาทูนะคะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนเป็นหมูสามชั้นค่ะ น้ำจิ้มก็ตำเองนะคะ วันนี้น้ำจิ้มยายน้องอร่อยมาก ใส่ถั่วเยอะๆเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ผักสลัด มีหลายชนิดนะคะ ผักสลัดยายน้อง ใส่เส้นขนมจีน เหนียวนุ่ม แล้วหมูสามชั้นนะคะ พริกมันไม่แดงนะคะเพื่อนพริกเป็นสีเขียว พอตำน้ำจิ้มก็เป็นสีเขียวเลย ว้าว ห่อผักนะคะ หืม ผักพอดีคำพอดีคำนะคะ ใส่เส้นนิดหน่อย เพราะเลยน้อง หั่นหมูชิ้นใหญ่ อากาศร้อนอบอ้าวนะคะเพื่อนดูเหงื่อใจน้อง
พุ่นล่างมอไซค์อยู่พุ่น
เป็นเพลิง
มุมพุ่น ว่าต้องจูงไปละ น้ำมันน่ะเต็มถัง น้ำมันน่ะเต็มถังแต่ว่ารถเจ้ามีปัญหา
มันเป็นไอ้น้องปกติไอ้น้องจะลวกหมี่ แต่พอเอิญวันนี้ไอ้น้องมันเส้นขนมจีนอยู่แล้ว อร่อยนะคะเพื่อนๆเมนูโปรดยายน้องเลยค่ะ เมนูหมี่ห่อผัก ผักสลัดอ่อนๆ หมูสามชั้น โอ้ย อบอ้าวร้อนเหงื่อแตก เดี๋ยวน้องชอบมากครับเมนูห่อผัก น้ำจิ้มอันนี้ถูกใจ ผักกรอบๆกรอบๆสดๆนะคะแม่ สามชั้น อร่อยมาก เคี้ยวไวไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนจ๋าฟันโยก ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปเลยน้องจนจบนะคะเพื่อนค่ะ เลิฟเลิฟเลิฟนะคะ